สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนู แกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่นะคะ วันนี้เราใช้หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นเมนูที่ทำทานกันง่าย ๆนะคะ เพราะว่าหน้านี้ก็เป็นหน้าสับปะรดแล้วค่ะ อันนี้สับปะรดหนึ่งหัวนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ กะทิ ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขาม พริกพริกชี้ฟ้านะคะ หั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ ใช้พริกแกงคั่วผสมกับพริกแกงแดงนะคะ อันนี้หอยแมลงภู่ วันนี้ใช้หอยแมลงภู่ตัวโตนะคะ นำไปลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ กะทิลงไปก่อน ตามด้วยพริกแกงนะคะ คั่วพริกแกงเขาให้หอมก่อนนะคะ หอมแล้วนะคะพริกแกงของเรา ทีนี้ก็ใส่ตัวกะทิลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้กะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็นำหอยแมลงภู่ใส่ลงไปเลยนะคะ หอยแมลงภู่นี้ ต้องนำไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยแล้วค่อยนำไปลวกนะคะ วันนี้เราใช้หอยตัวใหญ่เลยค่ะ มาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ส้มมะขามลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยน้ำปลานะคะ และผงปรุงรส เดี๋ยวเราให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะคะ อ่า น้ำตาลเราเริ่มละลาย เครื่องผสมเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เรามาใส่ตัวสับปะรดลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราเขาเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมรสกันค่ะ หอมหอม โอเค สับปะรดเราสุกแล้วนะคะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ หอมหอม ทีนี้เราก็มาโรยด้วยนี้เลย ทีนี้เรามาโรยด้วยนี้เลยนะคะ ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้านะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยละ น่าทานจริงค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ